พรสวรรค์หรือพรแสวงกันแน่ ที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จ ไปสอบถามความเห็นของวัยรุ่นกันที่ ตลาดนัดหัวมุม Market and More ครับ
พรแสวงมากกว่าฮะพรสวรรค์เนี่ยมันอาจจะติดตัวเรามา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ฝึกไม่หมั่นไม่แสวงหาอย่างเงี้ยครับจนกลายเป็นพรแสวงเนี่ยมันก็จะไม่อยู่กับเรา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากประสบความสำเร็จให้ได้ตลอดรอดฝั่งเนี่ยครับก็ควรจะมีพรแสวงมากกว่า
พรแสวงครับ ฝึกฝนทุกวันก็จะมี ศักยภาพมากกว่าครับ
พรแสวงครับ การที่เรามีพรสวรรค์อยู่แล้ว เราต้องหาพรแสวงด้วยครับเพราะเราฝึกฝนเราจะได้เก่งกว่าเดิมครับ
พรสวรรค์ค่ะ เราสามารถในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยอย่างดีมากอะค่ะ เราก็จะแบบทำเรื่องนี้ให้ดีไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
พรแสวงครับ ฝึกฝนเรื่อยๆครับ ฝึกฝนบ่อยๆ
พรแสวงครับ ก็มันพยายามด้วยตนเองอะครับ
พรแสวงค่ะ ทุกอย่างมันก็ต้องแบบเราก็ต้องแสวงหาเหมือนกับว่าอนาคตอะค่ะ เป้าหมายเราก็ต้องแสวงหาอยู่แล้ว
เป็นพรแสวงค่ะ ถ้าคนเรามีพรสวรรค์แต่ว่าไม่แสวงหาความสำเร็จให้ตัวเองอะค่ะ ก็ส่วนมากจะไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะ จากความชอบแล้วก็ค้นหาค่ะ รู้ว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็แสวงหาสิ่งตัวเองชอบแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดค่ะ
คืออะไร